ได้เครื่องพร้อมแล้วนะคะ มีกระดูกหมูนะคะ เครื่องแกงขนุน พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็ปลาเค็ม นี้เรามีปลากุเลา เราก็จะใส่ปลากุเลานะคะ แล้วก็มีหอมแดง หอมขาว แล้วก็ตะไคร้นะคะ มะเขือเทศนี่ใส่ทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ยิ่งมะเขือส้มนี่ยิ่งอร่อยค่ะ รสจะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีกะปินะคะ มีปลาร้านิดนึง ถ้าเราจะใส่นะคะ ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ คือปอกขนุนค่ะ ขนุนเนื้อขาวจั๊วะเลย ปอกเปลือกขนุนทิ้งแล้วก็สับ ใช่ไหม เป็นก้อน สับให้มันเป็นก้อนพอกินนะแม่เนาะ สับให้เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ หรือก้อนกลมๆ ก็แล้วแต่เรา สับ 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 แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปแกงนะคะ แล้วก็สับอย่างเงี้ยจ้ะ สับประมาณชิ้นประมาณนี้แหละ เอามาแกงกินนะ ไปเลยค่ะ ที่นี่เขากินขนุนอ่อนนะคะ ไม่แกงขนุนแก่นะคะ ไม่อร่อย ซังมันจะแข็งค่ะ ยิ่งมีที่มีลูกแก้วอ่อนๆ ด้วยยิ่งอร่อยนะแม่เนาะ
นี่มันอันนี้เดียว
จ้ะ
ลูกเล็ก
หั่นตะไคร้ลงไปเป็นท่อนๆ ก่อน หมูกับหางปลาเค็มไปก่อนนะคะ ได้โขลกแล้วค่ะ โขลกน้ำพริกแกงอยู่นะจ๊ะ มือสอง มือสองค่ะ กี้มือหนึ่ง หน้าตาพริกแกงของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงขนุนน่ากินไหมคะ นี่ สุกแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ หั่นต้นหอมผักชี แล้วก็ใบชะพลู แล้วก็ชะอมลงไปนะคะ หอมมากค่ะ ขอบอกว่าหอมสุดๆ อร่อยลำแต๊ๆ เด้อ แกงขนุนนะคะ แกงขนุน หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะคะ แกงขนุนอ่อน คู่กับข้าวเหนียวนะจ๊ะ แล้วจ้ะ ทอดไปจ้ะ ทอดจ้ะ ยายกำลังกินข้าวนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ
จะไปซื้ออะไรอ่ะ
แต่ผักยังไม่สุก
เดี๋ยวจะไปซื้อ
กดอะไร
อาหารเช้านี้นะคะ
กดใช้สิทธิ์
น้ำพริก
เราจะใช้เวลา
มีน้ำพริกตาแดง มะถั่วเน่าเหมือนเดิม มีปลาทอด มีแกงขนุนนะจ๊ะ
อ๋อ
ไปแลกที่อาตี๋นู่น
กินข้าวกันนะจ๊ะ
เอาน้ำพริกเยี่ยว 3 โล 3 8 24
ภูชี้ฟ้าแล้วนะคะ บ้านเราก็หมอกเยอะเลย อันนี้ 8 โมงแล้ว ยิ่งสายยิ่งลง 16 องศาค่ะ น้ำค้างลงเต็มเลยนะจ๊ะ